ผมเลือกที่หลังได้เลยผมบอกเลยตัวอะไรก็ได้อะแบบเนี้ย ผมว่าไอ้นี่โหดว่ะ ผมว่าไอ้ตัวนี้เอาเรื่องว่ะ มันก็ต้องกดคิวอยู่ดีอะ เอาออกฮะ ผมว่าผมอันนี้ แล้วก็ นี้แล้วกัน อันนี้ใส่อึด ใช่ปะ ใส่อึดใส่โล่ป้องกัน เลือดเด้งอันนี้ก็เลือดเด้ง อยากใส่สีทองเลยอ่ะ มาผมมีไอเทมแล้วรอบนี้ สบายผมว่ารอบนี้ผมเล่นสายดูดเลือดเนี่ยมา
ว้าว
แล้วก็สีแดงมันเพิ่มป้องกันเนาะผมเน้นอึดไปก่อนกันจะได้ตายยากๆหน่อย ส่วน Attack เนี่ยไว้ที่หลังเราเอาตายยากไปก่อน ขอบนเหมือนเดิมขอบนเหมือนเดิม ที่จริงผมไปล่างก็ได้เนี่ยที่จริงผมอยากไปล่างจังเลยอ่ะ <laughs> ไม่ทันแล้ว อยากไปบวกล่างอ่ะมันกว่า test item ไหมเราบวกเลยไหม test item โอ้ยไม่ว่ะคาบิกอน ฟาร์มด้วยความรวดเร็ว ฟาร์มเร็วฟาร์มเร็ว เกมท้ายขอชนะแล้วกันนะ ขอปิดสวยๆแล้วกันนะบอกเลย กับกบสายดูดเลือด ยังไง ปึ๊บโยนไปก่อน <coughs> ผมเฝ้าให้ มันชอบแอบมานะฮะไอ้พวกนี้ ไว้ใจไม่ได้มันชอบแอบมาใส่แต้ม โดนไปทีนึง <coughs> ไปฟาร์มฮะตรงกลาง ของเรา เอาให้หมด เอ้ยเดี๋ยวโอเค ผมต้องเอา skill ดูดเลือดมาก่อนอะ ถึงจะอุ่นใจนะฮะ ต้องมี skill ดูดเลือดก่อน โอเค มาแล้ว skill ดูดเลือด โอ้อย่างแรงอ่ะดูดแรงจริงฮะ
ว้าว
บอกเลยแกไม่รอดแล้วคาบิกอน ระวังระวังระวัง ไม่ได้ว่ะมันน่าจะไม่ให้เราใส่ง่ายๆนะ ไม่ไปเสียเลือดฟรีดีกว่า เราฟาร์มเอา อีก skill หนึ่งเอา skill พายุ แล้วเราจะโหดมาก แล้วเราจะกลายเป็นกบที่โหดมาก เฮ้ย เอาได้เพื่อน เอาตัวหลังจะตายแล้วนะ นี่ไงล่ะดูดเลือดซะเลย ดูดเลือดซะเลย ข้างล่างลำบากมากเลยอะดูทรงแล้ว ต้องไปช่วยล่างนะ ผมบนคนเดียวเอง ไปช่วยล่างได้เลยนะฮะผมน่าจะเฝ้าคนเดียวน่าจะ ได้อยู่แล้วมั้ง โอ้แต่มันก็หนักอยู่นะ แต่จะยื้อให้ได้นานที่สุด มี skill ต่อมันอยู่นะฮะ มันคิดจะมาเอาป้อมเราแล้วก็ กันบนเพียงลำพังว่ะ รอบนี้กันบนคนเดียว มันไม่ลงนะสองคนเลยมั้ง ใช่สองคนมันไม่ลงเลยฮะ ไม่ โอเค อึ๊บ เฮ้ยมันเข้าลึกไปแล้วนะ อึ๊บ
Nope.
ไม่ไหวแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ฮึบดูดเลือด ไม่ หันอยู่โอเค อึดมาก skill ดูดเลือดนี่โกงมากเลยค่อนข้างอ่ะ ผมแทบไม่ต้องเติมเลือดเลยฮะ ข้างล่างได้ไหมอ่ะ ไม่โดนด้วยถ้าดูดเลือดไม่โดนก็ลำบากอยู่นะ อย่าขึ้นมาข้างบนหมดสิ ข้างล่างจะตายนะสิถ้าเกิดขึ้นมาบนหมด <coughs> เราโยกไปด้านล่างดีกว่า สลับเราโยกไปด้านล่างบ้าง โอเคเรามาช่วยแล้ว อึ๊บโอเคได้ กระจู โอ้โห โอ้โหพี่กระจู แรงฮะ <coughs> ขอเติมเลือด แป๊บหนึ่ง ไปบนฮะ เพราะว่าเพื่อนมาบนเราก็ ลุมฮะ บอกเลยว่าเก็บ คนเดียวหมด เอาโรตอมเลยก็ได้นะ ทันไหมคนเดียวไหวไหมเนี่ย โอเคช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ก่อนที่มันจะมาเร็ว โอเคฮะไปต่อ ด้านล่างลุย ทีมกำลังบวกกัน ปื๊ดวิ่งมาแล้ว เฮ้ยเอา โอเค โอ้มันกด ulti หมดเลยทุกตัว มันกด ulti หมดเลยทุกตัวเรายังไม่ได้ทันกด skill ดูดเลือดเลย ก็แลกกันไปแล้วกันเนาะ แลกกันไปข้างบนเราก็ได้ ข้างล่างเราก็ยื้อสุดชีวิตแล้วกันนะ โอ้ย ว้าว ดูดเลือด โอ้โห skill ดูดเลือดแม่งเด็ดจริง บอกเลยอมตะ ที่อมตะได้เลยนะฮะ
ว้าว
เกจะไหนแล้วครับพี่ก้อน เรียบร้อยแตกสลายไปซะ เจ้าคาบิกอน ใกล้แล้ว นกอีกแล้วนะ จังหวะสุดท้ายก็คือนกอีกแล้วอ่ะ เกลียดมาก ผมว่าเรา save ตัวดีกว่า ไปล่างไปล่างเพื่อใส่ได้ เพื่อจะใส่ได้ หนีดีกว่ามันมา skill ตาย โอเค skill ดูดเลือดมันทีเด็ดจริงๆมันทีเด็ดจริงๆ skill ดูดเลือด โคตรทีเด็ดเลย รอผมแป๊บนึงนะฮะกำลังไป กำลังไปกำลังไปกำลังไป ศัตรูอยู่ไหนอะ ไงล่ะ ใส่แต้มฮะใส่แต้ม ใส่แต้มฮะ หนี หนี หนีกลับบ้านก่อนหนีไปกันบ้านฮะ อ่ะ ผมว่าเราแค่กันบ้านเราน่าจะโอแล้วนะ กันบ้านให้ได้ฮะ ผมกันด้านบนเอง คิดว่าน่าจะแค่กันบ้านนะ เมื่อกี้ก็ใส่ไปเยอะอยู่ เรานำอยู่เลยฮะเรานำอยู่ กันบ้านทุกอย่างจบ easy ฟังชั่วหน่อย <coughs> สบายเหลือแค่40วินั่งรอ นั่งกันบ้านอย่างเดียว เป้าแล้ว เอาสิ น่าจะไม่มีอะไรแล้วฮะเขาน่าจะมาไม่ได้หรอก ออกล่าดีกว่า โชว์พลังของ สายดูดเลือดให้ทุกคนได้เห็นดีกว่า มา จะโชว์พลัง ไม่เปลี่ยนใจกลับดีกว่า ไม่ อ้าวไม่รู้ซะแล้วไม่รู้ซะแล้วได้สายดูดเลือด 1-3 ครับผม นี่ไง ยังโกงอ่ะ1-3ยังสู้ไม่ได้อ่ะ พลังของสายดูดเลือดเป็นยังไงล่ะ 1-3 ว่าเมื่อกี้นี้ ดูดเลือดแรงมากฮะ